อยมากทาง Facebook นะคะ ขึ้นจนต้องแบบ อ่ะ ซื้อก็ได้ใช้เล่นๆ เก๋ๆหิ้วไปวงไปวัด มันเป็นรองเท้าที่แบบแบรนด์ที่แบบทุกคนจับต้องได้ง่าย จูนไม่ใช่คนระมัดระวังไง จูนเป็นคนที่แบบเท้าหนัก เอางี้ดีกว่า ถ่ายเองอะไรเองเก่งเป็นคนที่ทาลิปแบบสีดำ สีแดง สีน้ำเงิน สีแบบแป่นๆนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ VARAN VLOG นะคะ วันนี้นะคะจูนจะพามา unbox ของราคาหลักพันที่ทุกคนสามารถจับต้องได้ง่าย แล้วก็ใช้แบบไม่ต้องซีเรียสอะไรเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่กล่องแรกก่อนดีกว่านะคะ คืออันนี้มีที่มาที่ไปในการสั่งซื้อนะคะ ก็คือ JW Press ใช่ไหมสักอย่างนะคะ JWPEI นะคะ ก็คือเหตุผลที่ซื้อนะคะ ขึ้น ad บ่อยมากทาง Facebook นะคะ ขึ้นจนต้องแบบ อ่ะ ซื้อก็ได้เพราะว่าเหตุผลที่ซื้อนะคะ เพราะว่าดีไซน์ แล้วก็คิดว่าใช้เล่นๆ เก๋ๆหิ้วไปวงไปวัด หรือว่าหิ้วไปคาเฟ่ต่างๆ โดยที่เราไม่ต้องคิดเยอะเลย เพราะว่าราคาคือแบบน่ารักนะประมาณ 2,000 ต้นๆนะคะ อย่างว่าราคาน้องไม่ได้แบบไม่ได้แพงนะคะ ก็ถือว่าเป็นแบรนด์แหละ เหมือนหมอนเลยอะทุกคนมันนุ่มมากเลยอะดูดีไซน์ใกล้ๆ สีส้ม สีออกจะแบบบราวนี่นิดๆ อันนี้คือของแถม ก็คือไม่ได้มีซิปนะคะ เป็นแบบว่าแม่เหล็กนะคะ ดู คือน้องนุ่มไปปะเหมือนหมอนเลยอะ ลืม <laughs> นุ่มมากเลยนะคะ สมกับราคา 2,000 กว่าบาทนะคะอะถ้าหิ้วก็จะแบบแล้วแต่ว่าเราจะหิ้วยังไงนะคะ ก็เก๋นะไว้ถ่ายรูป item ต่อไปนะคะ เชื่อว่าทุกคนรู้จักดีนะคะในลินก็คือเป็นรองเท้าจะบอกว่าเทียบเท่า counter brand ได้เลยเพียงแต่แค่เป็นแบรนด์ลินนะคะ อย่างที่รู้กันจูนจะไม่ได้เล่นรองเท้าเหตุผลส่วนตัวนะคะไม่เบียดเบียนคนที่เขาชอบเล่นรองเท้าเนาะจูนคิดว่าของมันอยู่ที่เท้าแล้วจูนเป็นคนที่แบบเดินไม่ระมัดระวัง ถามว่าเคยมีรองเท้าแบรนด์เนมไหมเคยซื้อคู่แรกคือบาลองนะคะ แล้วก็ให้เพื่อนต่อไปแล้วค่ะ เพราะว่าพอเรารู้ว่ามันเป็นของแพงเราก็จะใส่แบบจูนไม่ใช่คนระมัดระวังไงจูนเป็นคนที่แบบเท้าหนักเอางี้ดีกว่า แล้วก็คือเดินก็คือแบบลากส้นนะคะแล้วคือรองเท้าของจูนที่พังคือสภาพรองเท้ายังใหม่อยู่แต่ว่าส้น แบบเฟะมากเลยนะคะจูนก็เลยไม่กล้าที่จะเล่นรองเท้าแบรนด์เนมเพราะว่าเป็นห่วงน้องกระเป๋าอะจูนดูแลดีได้ดีในระดับหนึ่งแล้วกัน อันนี้ก่อนว่าทำไมจูนถึงชอบรองเท้าลินมันเป็นรองเท้าที่แบบแบรนด์ที่แบบทุกคนจับต้องได้ง่าย เพราะว่ามีตามห้างทั่วไปดีไซน์น้องเก๋มากเลยนะคะ จะเป็นโบแล้วก็จะเป็นแนวแบบว่าติดติดติดนะคะอะ แบบนี้เนี่ยมันไม่เก๋ยังไงอะประมาณ 5,000 กว่าบาทก็ได้มา 3 คู่ คือ budget เตรียมไป 10,000 ก็คืออยากได้รองเท้าที่แบบอ่ะฉันจะซื้อให้หมดหมื่นแต่คือมันไม่หมดเพราะว่ามันไม่ถูกใจนะคะ เลือกเฉพาะคู่ที่ชอบมาได้ประมาณ 3 คู่ค่ะ 3 คู่ก็ 5,000 กว่าบาท นี่นะคะ ดีไซน์น้องเนี่ยมันจะเป็นโบเก๋ๆแบบนี้เนาะคุณหนูนะคะ คุณหนูขี้เล่นปนเซ็กซี่นิดๆนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะจับ match กับชุดอะไร ไม่ว่าจะเป็นเดรสหรือกางเกงยีนก็ได้นะอ่ะดูความเก๋นะคะ รองเท้าอีกแบรนด์หนึ่งที่จูนชอบก็คือ Charles and Keith นะคะ อันนั้นก็ใส่ดีเหมือนกัน แต่ถ้าให้เทียบกับลินอะจูนรู้สึกว่าลินเป็นรองเท้าที่นุ่มกว่า Charles and Keith นะคะใส่แล้วก็จะได้ ประมาณนี้ เก๋ถ่ายเองอะไรเองเก่ง ก็จะรู้ว่าจูนเป็นคนที่แบบว่ารองเท้าใส่รองเท้าไปไหนเดินห้างรองเท้าคู่นั้นกัดคือซื้อใหม่เลยค่ะ ไม่ได้อวดรวยนะ แต่แบบเป็นคนแบบนี้เพราะว่าเราไม่ได้เล่นรองเท้าที่แพงเกินไปนะคะ เราสามารถเปลี่ยนได้บ่อย คู่นี้จะเป็นคู่ที่แบบมันขับเท้าแล้วมันก็ดูแบบใส่ได้ง่าย ไม่ได้เรียบนะคะ เห็นไหมเขาก็ยังมีความไขว้เอามาแบบให้เราอีกทีนึง มันใส่ยากอะทุกคนแต่เพื่อทุกคนนะคะ เดี๋ยวก็จะใส่ให้ดูอะเค ก็คือน้องจะขับมากค่อนข้างขับผิวเลยทีเดียว แล้วก็คือตรงนี้ก็เก๋นะ เป็นส้นแบบ เหลี่ยมเหลี่ยมผืนสี่เหลี่ยมผืนผ้าอะไรอย่างนั้น ต่อไปจูนจะพาไป unbox แบบของ counter brand นะคะ รวมไปถึงพวกจูนว่าจูนจะทำ unbox เกี่ยวกับเรื่องพวกเครื่องสำอางด้วย เมื่อก่อนนะคะที่เรียนมหาลัยนะคะจูนเป็นคนที่ทาลิปแบบสีดำสีแดง สีน้ำเงิน สีแบบแป่นๆนะคะ แล้วคือเพื่อนอะก็จะคอยดูวันนี้มันจะใส่รองเท้าสีอะไร วันนี้มันจะทาปากสีอะไรความเก๋อะฉันกล้าไง ความกล้าด้วย นี่ไงน้องคนนี้ที่จูนบอกว่าน้องเก๋ คือจะบอกว่าความเก๋ที่ได้มาเนี่ยไม่พอนะคะ คือใส่ยากด้วย เพราะฉะนั้นอะควรใส่ไปในสถานที่แบบว่าไม่ต้องถอดบ่อยๆอะดูดิ น้องเป็นสายโซ่แบบนี้นะคะ ตุ้งติ้งตรงเนี้ยมันต้องมาอยู่ข้างนี้เพื่อที่เวลาเดินอะมันจะได้ตึ๊ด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 ไง เอาเป็นว่าในบรรดา 3 คู่ที่ซื้อมานะคะ จูนก็จะให้น้องโบ 9 เต็ม 10 แต่อันเนี้ยคือ 10 เต็ม 10 ส่วนน้องคนที่ขับผิวอะความชอบเหรอ จูนให้แค่ 7.5 ค่ะ เพราะว่า ไม่ได้ชอบอะไรขนาดนั้น แต่เพียงแค่ว่าน้องใส่สบายแล้วน้องไม่ใช่ส้นเข็มก็คือเดินลุยได้อะไรได้ โอเค จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะสำหรับ Unbox ของราคาหลักพันนะคะ ส่วน Unbox EP หน้า อุ๊ยอยาก spoil อะแต่ว่าไม่ได้ เดี๋ยวคนไม่ติดตามนะคะ ก็อยากฝากทุกคนนะคะ ถ้าชอบไลฟ์สไตล์ของจูนนะคะ อยากให้ทุกคนกดถูกใจคลิปให้หน่อยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจว่าแบบ จูนเห็นแล้วจูนก็ happy เนาะรวมไปถึงนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกครั้งที่เวลาจูนลงคลิปใหม่ๆนะคะ อยากให้ทุกคนเข้าไปติดตามช่องทางผ่านเพจ Facebook นะคะ เพราะว่าจูนจะอัปเดตอะไรใหม่ๆ รวมถึงอัปเดตรูปยั่วๆ ก่อนที่เราจะลงคลิปทุกครั้งนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้กันค่ะ ขอบคุณค่ะ